มาลุยกันต่อเลยนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าปัญหาหลักของตัวเองเนี่ยคือการอ่านภาษาอังกฤษแล้วแปลไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ไปอ่านแบบ grammar ตะลุยข้อสอบสูตรอะไรแบบเนี้ยมันจะทำได้แค่ห้าข้อแต่อีกยี่สิบข้อเนี่ยมันจะเป็นปัญหาหนักอกหนักทรวงนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาตรงนี้ถ้าเรามีเวลานะเรามาเก็บวันละวันละตอนวันละตอนนะครับเฉพาะวันนี้จะได้ศัพท์ไปสามสิบสามคำซึ่งอยู่ใน focus scope ของกอพอใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นรู้แล้วว่าที่มาของบทความต่างๆมาจากไหนไม่ได้คัดมั่วๆนะครับเพราะฉะนั้นศัพท์แต่ละคำสำคัญมากนะแล้ววันนี้มีศัพท์ที่เคยออกกอพอแล้วด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกัน เป็นเป็น โดยละเอียดไปทีละจุดเลยนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นบทความหนึ่งนะแต่แยกออกมาถามสองจุดนะครับถามสองจุดมีเติมช่องว่างกับมีให้ตอบความหมายใกล้เคียงกันถ้าเรา เราแปลไม่ออกว่า convention เนี่ยมันแปลว่าอะไรไม่เป็นไรนะครับลองอ่านกันก่อน The week long convention was a resounding success นะครับแล้วก็มาต่อด้วยประโยคตรงนี้นะ Thomas Tyros President of อันเนี้ยสองประโยคนี้ต่อกันนะถ้าใครแปลออกจะตอบได้เลยอันนี้คืออะไร นะครับแต่ถ้าแปลไม่ออกล่ะนะถ้าแปลไม่ออกก็ต้องมาดูตรงข้างล่างเนี่ยครับนะมันจะมีตัวที่บอกใบ้เอาไว้นี่คือหลักในการทำข้อสอบนะ การอ่าน reading เนี่ยทำแบบนี้คือถ้าถามคำศัพท์แล้วไม่รู้แปลว่าอะไรต้องอ่านบริบทของมันนะเรามาดูทีละคำก่อน the week long อ่ะผมผมบอกแบบนี้ทักษะในการอ่านเนี่ยหนึ่งประโยคนะเนี่ยรู้ได้ไงว่าหนึ่งประโยคมันจะมี full stop ไงนะไอจุดตรงเนี้ยเนี่ยคือแบ่งเป็นหนึ่งประโยคหนึ่งประโยคจะมี verb ได้แค่หนึ่งตัวคุณจำไว้เลยหนึ่งประโยค verb หนึ่ง verb นะครับซึ่งประโยคนี้ verb มันคือตัวนี้นะเอ๊ะทำไมทำไมเราต้องรู้ว่าตัวไหนเป็น verb เพราะว่าเวลาเจอ verb ครับไอ้คำที่มีคำว่า the อะฮะไม่ว่ามันจะเขียนยาวแค่ไหนก็ตามนะครับ ความหมายมันจะอยู่แค่คำหลักตัวหลังสุด เช่นเดียวกันกับคำที่นำหน้าด้วยคำว่า a article a ความหมายมันก็จะอยู่ที่ตัวหลังสุดเพราะฉะนั้นเทคนิคในการแปลถ้าคุณแปลคำนี้ได้และคุณแปลคำนี้ได้แค่สองคำนี้ก็จบแล้วไอ้คำข้างหน้าจริงๆไม่จำเป็นต้องแปลมันเป็นคำที่ เสริมเข้ามานะครับอันนี้หลักในการแปลบทความได้อย่างเหมือนกับไม่จำเป็นจะต้องรู้ศัพท์ทุกคำแต่อันนี้มันเป็นการที่ปูพื้นแล้วก็ต้องการจะเพิ่มคลังคำศัพท์ให้น้องๆสะสมด้วยก็ต้องผมต้องจิ้มไปทุกคำนะ week long นะ week เฉยๆคือทุกคนน่าจะแปลออกนะ week คือสัปดาห์ long อ่ะยาวนานสัปดาห์ที่ยาวนานนะครับคือ week long เนี่ยเขาฝรั่งเขาจะใช้พูดถึงหน่วยระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ยาวๆติดต่อกันเป็นสัปดาห์อย่างเช่นประชุมเนี่ยติดต่อกันเป็นสัปดาห์เรียนอะไรสักอย่างเรียนพิเศษที่มันติดต่อกันเป็นสัปดาห์เขาก็จะเขียนว่า week long นะซึ่งมันก็จะมี day long ก็มีนะพอเข้าใจปุ๊บก็ day บวก long ก็ได้นะครับ หรือ month long ก็มี นะ month long ก็คือเป็นเป็นไอตัว n นะตัว n นะครับ th month month แล้วก็ต่อด้วย long นะครับก็คือยาวเป็นเดือน หรือ years long ก็มีนะครับก็คือยาวเป็นปีเนี่ยก็พอเรารู้เราก็ออกมาแบบไหนเราก็แปลได้แล้วครับ คือระยะเวลาช่วง หนึ่ง ปี ช่วง หนึ่ง เดือน ช่วง หนึ่ง วัน หรือช่วง หนึ่ง สัปดาห์นะ convention มันมาขยายความคำนี้ครับ convention นะปัญหาของพวกเราคือถ้าเราเปิดดิกท่องแบบท่องแบบคนไทยอ่ะมันจะทำข้อสอบไม่ได้ เพราะว่าถ้าเปิดดิกนะ คุณลองเปิด Google ดูก็ได้ เขาจะบอกว่า convention เนี่ยแปลว่า tradition แปลว่า manner แปลว่า frame แปลว่า gathering เอาแล้วจะตอบอะไรในเมื่อมันตอบได้ทุกข้ออ่าเนี่ยคือปัญหาของคนไทยนะหลักตรงนี้กพเขารู้เขาก็จะเอาไปออกแบบนี้แหละให้มันยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ เราลองมาดูเนื้อหาข้างล่าง อ่านสแกนเร็วๆครับ อย่างน้อยๆผมว่าทุกคนต้องรู้อะดินเนอร์ทุกคนน่าจะแปลออกดินเนอร์นะก็คือมีอาหารมื้อเย็นด้วยนะครับแล้วก็มี meeting meeting ทุกคนต้องแปลออกประเทศไทยเนี่ยใช้ทับศัพท์แล้วนะ meeting มันแปลว่าการประชุม เพราะฉะนั้นในบริบทของตรงนี้ convention เนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของการประชุมนะซึ่งถ้าดูตามตัวเนื้อหาของ สี่คำนี้ครับมีอยู่ข้อเดียวที่แปลว่าการประชุม นั่นก็คือคำนี้ gathering นะ gathering อ่ะคุณเคยเจอโครงการ together we care ไหม go together ก็แปลว่าไปด้วยกันนะครับนะ come together ก็มาด้วยกันนะครับ gather เนี่ยมันแปลว่าการรวบรวมนะ gathering มันก็เลยแปลว่าการประชุมนะคำนี้กพเคยออกไม่ได้ออกคำนี้นะกพออกความหมายที่แปลว่าประชุมนะครับออกคำนี้ครับ conference ออกมาแล้วรอบล่าสุด conference นะฮะเพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้นะครับ conference ออกมาแล้ว ทีนี้ถ้าเขาไม่ออก conference ล่ะก็ก็ออก gathering เขาก็ออก convention นะครับแต่ผมว่าคำว่า convention เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า convention มันแปลว่า tradition ก็ได้ tradition มันแปลว่าประเพณี มันมี สอง ความหมายนะ manner มันแปลว่ามารยาท ก็แปลว่า convention ได้นะครับ frame มันแปลว่ากรอบ กรอบในเชิงเหมือนกับ เหมือนประเทศไทยเรามีกรอบบางอย่าง อย่างเช่นเด็กเด็กไปเถียงผู้ใหญ่เขาจะหาว่าถอนงอกอะไรแบบนี้มันเป็นกรอบของประเทศไทย เพราะฉะนั้น convention มันจะแปลว่ามารยาทแปลว่ากรอบของสังคม แปลว่าประเพณีก็ได้ แต่ในความหมายนี้ในความหมายของประโยคนี้มันแปลว่าการประชุมนะเห็นไหมความยากของภาษาอังกฤษคือหนึ่งคำมันมีหลายความหมาย ในขณะที่ภาษาไทยหนึ่งความหมายมันมีหลายคำอย่างคำว่าพ่ออย่างเงี้ยโอ้โหมีเป็นบิดาปิตุลาอะไรเยอะไปหมด แต่ภาษาอังกฤษเขาขี้เกียจสร้างคำหนึ่งคำมันดันใช้หลายความหมายนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอ่านบริบทของเรื่องให้เข้าใจด้วยนะครับอ่ะก็คือเป็นการประชุมที่ยาวนาน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ was was ก็คือ is am are นะ was ก็คือ is am are ช่อง สอง ก็เป็น was นะครับ เป็นอะไรฮะ a resounding success ถ้าแปล resounding ไม่ออกก็ success ทุกคนแปล success ได้อยู่แล้วผมมั่นใจ แปลว่าความสำเร็จนะครับ resounding แปลว่าอะไรก็ prefix คำว่า re แปลว่าอีกครั้งถูกไหม sound ก็คือเสียงนะครับ เสียงที่มันดังก้องกังวาน ความหมายมันจะเป็นในแง่บวก คือ success เนี่ยมันก็แง่บวกใช่ไหมความหมายในแง่บวกก็คืออะไรครับ เป็นเป็นความสำเร็จที่มีแต่คนกล่าวถึงซ้ำๆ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 อ่ะพูดง่ายๆเป็นความสำเร็จที่มีแต่คนชมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยไม่รู้จะแปลภาษาไทยว่าอะไร ความสำเร็จที่ก้องกังวานไกลไปทั่วทุกสารทิศประมาณนี้นะครับนะทอมอันนี้ไม่ต้องไปแปลนะชื่อคนนะครับทอมไทรส์ President of the Association นะครับ President ความจริงแล้ว ฉันคือ President ท่านประธาน President นี่ก็คือท่านประธานเนี่ยพอชิดจันทร์เพิ่งเพิ่งทำให้คำคำนี้ดังนะครับ ความจริงแล้วฉันคือท่านประธาน ถ้าดูหนังเกาหลีเนี่ยไอตำแหน่งพระเอกที่เป็นท่านประธานน่ะนางเอกจะเรียก Prisoner Prisoner น่าจะมาจากคำว่า president นี่แหละนะครับ presidential อะไรแบบเนี้ยนะนางเอกเขาจะ prisoner น่าจะมาจากเนี้ยแหละนะครับ president จำไว้เลยคือท่านประธาน president of of เมื่อวานเพิ่งสอนไปของของอะไรครับ the association นะ association คือพวกสมาคมนะสมาคมแม่บ้านทหารบกอะไรแบบนี้ association นะครับ voice his gratitude นะ gratitude นะ gratitude อ่ะอันนี้คำศัพท์นี้น่าสนใจ คือจริงๆ ถ้าเขาเขียนเนี่ยแบบง่ายๆนะ voice his gratitude ก็คือเขาจะเขียนว่า say thank you <laughs> แต่มันจะดูเด็กเด็กขึ้นมาทันทีเลยครับ say thank you เนี่ยก็คือกล่าวขอบคุณมันดูตลกมันดูเด็กมากกอพอของไม่ออกศัพท์เด็กขนาดนั้นนะ ถ้าจะดูให้มันไฮโซขึ้นมาอีก ก็คือ voice voice ก็คือการส่งเสียงนะครับ voice แปลว่าเสียงไงช่อง voice ที วี หรือรายการเพลง The Voice อย่างเงี้ยนะก็คือการส่งเสียงนะ his gratitude gratitude ก็คือแปลว่าการขอบคุณสำนึกรู้คุณก็ได้ ในที่นี้ก็คือความขอบคุณก็คือ thank you อะนะก็คือได้กล่าวขอบคุณ his คืออะไร his ก็คือของเขานะครับของเขาของใครอ่ะก็คือไอเนี่ยไอคนนี้มันผู้ชายใช่ปะล่ะก็กล่าวคำขอบคุณนะ his voice his gratitude ก็คือกล่าวส่งเสียงความตื้นตันใจของเขาก็คือกล่าวขอบคุณนั่นแหละนะให้ใคร to to เหมือน go to อ่ะ go to school ก็คือต่อมุ่งไปที่นะครับขอบคุณต่อใครขอบคุณขอบคุณต่อบุคคล เหล่านี้ก็คือ city at the event นะครับ event สอนไปแล้วเนาะ event ก็คืออย่างเช่น แปลว่าเหตุการณ์ก็ได้ หรือจะแปลว่างาน event ก็ได้นะครับ ก็คือขอบคุณเมือง นะ ขอบคุณชาวเมืองอะแหละ ขอบคุณ city ขอบคุณเมืองมันมันไม่ได้ มันก็ต้องขอบคุณชาวเมือง งานประชุมนี้มันอาจจะไปจัดที่เมืองใดเมืองหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็กล่าวขอบคุณนะครับ at อ่าเห็นไหม at in on at อีกแล้วครับเนี่ย at จะเจอบ่อยนะ แสดงว่ามันไม่ใช่สถานที่ทั่ว ๆ ไปแล้ว มันจะต้องเป็นสถานที่เฉพาะเจาะจงคือที่ไหน the events closing dinner นะครับ ก็คือกล่าวในเอ่ออันนี้อันนี้เป็น at ที่ขยายขยายเวลามากกว่า กล่าวในช่วงปิด closing ก็คือปิด close ประตู close the door อย่างเงี้ยปิดปิดประตู dinner ก็คืออะไรครับ อาหารมื้อเย็น มื้อมื้อมื้อเย็นอ๋อมื้อมื้อสุดท้ายอ่ะนะฮะก็คือกล่าวในพิธีปิดนะครับ กล่าวในพิธีปิดนั่นเองนะตอนพิธีปิดก็จะมีการกินดินเนอร์กล่าวกล่าวคำขอบคุณนะกล่าวคำขอบคุณต่อเมืองต่อชาวเมือง ในช่วงพิธีปิดอีเวนต์อ่านะ and he announced announce นี่ออกข้อสอบกอพอรอบล่าสุดมาแล้วเหมือนกัน แต่เป็นรู้สึกจะเป็นตัวลวงนะ ไม่ใช่ตัวที่เป็นข้อสอบ ไม่ใช่เป็นตัวที่เป็น choice แต่โผล่มาแล้วนะครับ announce แปลว่าอะไร he announced his plan นะอ่ะเขาจะอะไรล่ะ plan นี่ก็คือแผน เขาจะร้องเพลงแผนไหมไม่ใช่ เขาจะอะไรแผนให้ทาย เขาก็ต้องอธิบายถึงแผนไง plan นี่ก็คือแผนนะ แผนของเขา เขาก็อธิบายแผนของเขา เพราะฉะนั้น announce ถ้าออกมาอีกนะครับ ออกไปแล้วและออกมาได้อีก announce ถ้าความหมายแปลว่า announce ก็คือการ say อ่ะแต่มันง่ายเกินไปไง ใครมันจะออก he say มันมันง่ายคือเขาพูดนะครับ announce มันจะดูไฮโซกว่า say นิดนึง มันคือการอธิบายนะครับ มันก็ใช้คำว่าอันนี้ได้ inform นะ inform อันนี้สวยนะครับ สวยออกข้อสอบได้ inform มันคือเหมือน information นะถ้า information ก็คือข้อมูลถูกไหม inform ก็คือการแจ้งข้อมูล และ inform ก็ออกข้อสอบกอพอมาแล้วอ่าเนี่ยคำนี้ก็ออกมาแล้วเช่นกันนะครับ เป็นตัวเลือกเป็นตัวลวงเหมือนกัน ความหมายมันเหมือน announce นะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ notify ได้ notify notify คือเวลาคุณมือถือมันแจ้งอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า notification นะครับ มันก็มาจากคำว่า notify แปลว่าการแจ้ง แจ้งข้อมูล การประกาศข้อมูลนะครับ อีกคำหนึ่ง declare นะ declare ก็แปลว่าการประกาศได้ เนี่ยสามคำนี้เป็นคำที่สวยนะคำนี้เคยออกกอพอมาแล้วคำนี้เคยออกกอพอมาแล้ว แล้วมันออกได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะ ตรงประเด็นแน่นอน His plan นะครับ ก็คือกล่าวถึงอธิบายถึงแผนของเขา to hold the meeting in Bangkok again นะ hold hold ปกติมันแปลว่าจับใช่ไหมแปลว่าถือ ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าถือการประชุม มันแปลว่าจัดประชุม เขามีแผนที่จะจัดการประชุมอันนี้ครับในในในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง again แปลว่าอีกครั้งหนึ่ง in two years นะใน สอง ปีนะครับใน สอง ปีข้างหน้า next year ก็คือปีหน้า แล้วดูมันมี apostrophe s อีกแล้วเมื่อวานเพิ่งสอน มันต้องเป็นอะไรไม่รู้ของปีหน้าเนี่ยอะไรไม่รู้ของปีหน้า เวลาแปลเวลาแปล apostrophe s ต้องแปลจากหลังมาหน้า อะไรก็ไม่รู้ของปีหน้า จะ will be held in held นะ held อ่ะ in Manila อีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะจัดอีกครั้งที่กรุงเทพ แต่ปีหน้า อันเนี้ยจะถูกจัดที่มะนิลานะจะถูกจัดที่มะนิลาคำถามคืออะไรจะถูกจัดล่ะ เออ มันก็ต้องเป็นการประชุมถูกไหมซึ่งมันก็เป็นข้อนี้ข้อเดียวที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าการประชุมศัพท์ที่ออกกอพอได้จะมี convention gathering conference นะครับ อันเนี้ยมันก็ conference นะวันนี้ถาม สอง จุดจริงแต่ สอง จุดก็เป็นความหมายเกี่ยวกับการประชุมหมดเลยนะครับนะ dialogue คืออะไร dialogue มันเหมือน conversation คือการคุยกันของคนนะไม่ใช่การประชุมคนสองคนคุยกันเนี่ยก็เป็นหนึ่ง dialogue แล้วนะครับบทสนทนานั่นเองความหมายเหมือน conversation เหมือนข้อสอบ conversation อ่ะเอ่อบางบางบางเล่มบางสำนักเขาก็เขียน dialogue test ก็มีนะครับเป็นข้อสอบแบบบทสนทนาของคนใช้แทนกันได้ negotiation อันนี้คือการเจรจานะอันนี้คือการเจรจานะไม่เหมือนการประชุมนะเจรจามันอาจจะมีคู่คู่สัญญาเจรจาแค่คนสองคนแค่นั้น การประชุมมันจะมีเยอะหน่อยนะครับ bargaining bargaining อันนี้คือการต่อรองราคา การต่อรองอ่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้กับการต่อรองราคาลดหน่อยหน้าอะไรเงี้ยแต่ต่อรองอย่างอื่นก็ใช้ bargain ได้เหมือนกันนะครับ conference อันนี้คุณจะคุ้นเคยช่วง work from home video conference เนี่ยอันเนี้ยเหมือนกันเป๊ะนะย้ำนะว่าศัพท์ทุกตัวที่เอามาเนี่ยไม่ใช่เลือกมั่วซั่วนะมันมีหลักวิชาในการเลือกนะฮะในทางหลักวิชาการภาษาอังกฤษศัพท์ทุกคำมันมีระดับของมันอยู่นะครับผมเลือกศัพท์ที่มันอยู่ในเลเวลที่กพเอามาออกข้อสอบ ซึ่งหมายถึงว่าอย่างกทมกำลังฮอตกำลังฮิตอย่างเงี้ยก็เอาไปใช้ได้นะครับเพราะออกคำศัพท์ระดับเดียวกันนะครับท้องถิ่นครูผู้ช่วยออกคำศัพท์ระดับเดียวกันหมดเอาไปใช้ได้เลยนะแต่กพผมถือว่าเป็นตัวแม่ของทุกวงการเพราะว่าได้มาตรฐานที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นชื่อผมอาจจะบอกว่าติวกพจริงแต่สุดท้ายเอาไปใช้สอบสนามอื่นๆได้ด้วยนะครับถ้าจนจบทุกวันนี้นะเฉพาะคลิปนี้คุณได้ไปแล้วนะครับสามสิบสามคำผมไม่นับคำง่ายๆนะ to of เอ่อ Bangkok เนี่ยเด็กๆผมไม่นับนะ in อย่างเงี้ยผมไม่นับนะสามสิบสามคำคือคำที่เป็นคำคำจึ้งๆจริงๆนะแล้วถ้าคุณดูมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ซึ่งเป็นตอนที่เจ็ดนะครับคุณจะมีคำศัพท์สะสมอยู่แล้วสองร้อยยี่สิบสามคำโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะ มาพบกันตอนต่อไปเจอกันใหม่อัลบั้มหน้านะครับก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองในตอนที่ แปด ขอบคุณครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะ ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆนะผมพี่แมงปอการันตีว่าคุณไม่หลงทางไม่เสียเวลาในการดูแน่นอน